บัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี สองห้าหกแปด คนสองกลุ่มนี้เตรียมลงทะเบียนรับเงิน หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบห้า บาททุกเดือน ดูเลยได้ไม่พลาดสิทธิ์ ล่าสุดครับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐในปี สองห้าหกแปด มีการบอกมาแล้วครับ จะมีการเปิดรับคน สองกลุ่มนี้นะที่จะรับเงิน หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบห้า บาททุกเดือน จะเป็นคุณหรือเปล่าที่จะได้รับเงินในสองกลุ่มนี้นะครับ ง่ายๆเลย คุณอยู่ในสองกลุ่มนี้ และจากนั้นเนี่ยในคลิปนี้จะบอกด้วยว่าคุณสมบัติอะไรบ้าง ในสองกลุ่มนี้ที่จะต้องผ่านเพื่อจะสามารถได้รับเงิน หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบห้า บาททุกเดือน เป็นสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐในปี สองห้าหกแปด เป็นบัตรสวัสดิการรุ่นล่าสุดนะครับ ซึ่งรัฐมีการบอกเอาไว้ว่า เปิดลงทะเบียนในปี สองห้าหกแปด นี้ แน่นอน โอเค เรามาดูกันครับว่าเราจะต้องเตรียมตัวอย่างไรนะครับ ที่จะไปลงทะเบียนนะ อันดับแรกเลยเรามาดูสองกลุ่มคนก่อนที่คุณจะต้องอยู่เพื่อจะได้เงินนะ กลุ่มคนแรกครับ คือมันจะเป็นสองกลุ่มใหญ่ ที่จะได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐในปี สองห้าหกแปด กลุ่มคนแรกครับ คนกลุ่มเดิม ก็คือกลุ่มคนที่ ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตร เรียกว่าบัตรคนจนนั่นเองนะครับ ซึ่งผมว่าใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเท่กว่านะ เพราะบัตรคนจนมันฟังดูยังไงนะครับ เพราะว่า นะก็ตามนั้นนะ เพราะว่ามันเป็นสวัสดิการมากกว่า เขามันคือสวัสดิการที่รัฐมอบให้นะฮะ ดังนั้นเนี่ยมันคือสิทธิ์ที่ประชาชนที่ผ่านคุณสมบัติก็จะได้นะครับ โอเค ปัจจุบันเนี่ยจำนวนก็คือมีอยู่ สิบสี่จุดห้า ล้านคน ตรงกลุ่มคนนี้เนี่ยคือกลุ่มคนเดิมครับ กลุ่มคนเดิมหมายความว่ากลุ่มคนที่ใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐในปัจจุบัน คือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ใช้บัตรประชาชนในการใช้สิทธิ์ อันนี้เนี่ยมีจำนวนนะครับ สิบสี่จุดห้า ล้านคน ซึ่งตอนนี้เนี่ย ข้อดีของกลุ่มนี้นะครับ หากคุณอยู่ในกลุ่มนี้ คือคุณไม่ต้องลงทะเบียนใหม่เลย คุณอยู่นิ่งๆ อยู่เฉยๆ รัฐเนี่ยจะนำรายชื่อของคุณครับ จะไปคัดกรองเข้าสู่ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐในปี สองห้าหกแปด ทุกคนเนี่ยจะต้องเข้าร่วมนะครับ ตรงนี้ สองห้าหกแปด ทุกคน นะ กลุ่มคนเดิมก็คือกลุ่มคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ในปัจจุบันที่มีบัตรประชาชนในการใช้สิทธิ์เนี่ย ก็ อยู่เฉยๆนะครับ รัฐจะเอาข้อมูลคุณ ไปคัดกรองให้อัตโนมัตินะ ดูยังไงว่าคุณอยู่ในกลุ่มนี้ครับ ก็ง่ายๆ คือ คุณเนี่ย ก็เช็คดูครับว่าปัจจุบันเนี่ยคุณได้ใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเป็นประจำทุกเดือนหรือเปล่า ถ้าได้ใช้อยู่เป็นประจำทุกเดือนไม่โดนยกเลิกสิทธิ์นะครับ ตรงนี้สำคัญมาก ไม่โดนยกเลิกบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไปก่อน เพราะว่ามีกลุ่มคนที่โดนยกเลิกด้วยนะครับ คือคุณเนี่ยเป็นกลุ่มคนที่ไม่โดนยกเลิกบัตรไปก่อน อยากได้ใช้สิทธิ์อยู่ในปัจจุบันอยู่ นะ ตรงนี้ไม่ต้องลงทะเบียนใหม่ครับ ก็จะนำรายชื่อไปคัดกรองอัตโนมัติ นี่คือกลุ่มเดิม อีกกลุ่มหนึ่ง คือกลุ่มใหม่ครับ กลุ่มนี้เนี่ยคือกลุ่มคนใหม่เลย ซึ่งรัฐจะรับเพิ่ม นั่นเอง คือจะมีกลุ่มคนเก่าที่ไม่ผ่านคุณสมบัติด้วยนะครับ แล้วเขาก็จะคัดออกไป แล้วก็รับคนใหม่เข้ามาเพิ่มนะครับ โดยกลุ่มคนใหม่เนี่ยคือคนที่ไม่เคยได้รับสิทธิ์มาก่อน คาดว่าจะมีจำนวนเงินเนี่ยจำนวนคนเนี่ยสิบล้านคน โดยมาจากประชาชนที่เพิ่งอายุครบ สิบแปด ปีนะครับ โดยคาดว่าจะเปิดให้ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ นะครับ ก็สามารถทำผ่านแอปทางรัฐ คาดว่าจะเป็นอย่างนี้นะสำหรับผู้ที่ไม่เคยรับสิทธิ์มาก่อนเนี่ยและเข้าเกณฑ์คุณสมบัติครับ รวมถึงกลุ่มตกหล่นที่ลงทะเบียนในปี สองห้าหกห้า แล้วเนี่ยยังไม่มีการยืนยันตน กลุ่มนี้ก็จะอยู่ในกลุ่มนี้ด้วย คือบางคนเนี่ย ในปี สองห้าหกห้า นะครับ มีการเปิดลงทะเบียนไปแล้วสำหรับตรงนี้เนี่ย ซึ่งกลุ่มคนเหล่านี้ ไม่ได้ไปยืนยันตัวตน ก็จะพลาดที่จะไม่ได้เงิน ซึ่งกลุ่มนี้ก็จะรวมด้วยอยู่ในจัดว่าอยู่ในกลุ่มนี้นะครับ คือผ่านคุณสมบัติแต่ ไม่ได้ยืนยันตน คุณก็ถ้าคุณสมบัติคุณยังคงผ่านอยู่ ก็สามารถได้ต่อในปี สองห้าหกแปด นี้ต่อนะครับ คือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในปัจจุบันรัฐบาลมีการพูดถึงนะครับ ว่าจะมีการตรวจสอบ ทบทวน คุณสมบัติของคุณเป็นประจำทุกๆปีนะครับ หรือทุกๆ สอง ปี สาม ปีอย่างนี้ทีหนึ่ง นะ โดยปี สองห้าหกแปด นี้ก็ถึงที่จะต้องทบทวนนะครับ แต่กลุ่มคนใหม่เนี่ยก็คือ คุณเป็นคนใหม่เลยก็ลงทะเบียนไป เท่านั้นเอง นี่คือสองกลุ่มคนครับที่จะได้นะ กลุ่มคนเดิมที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่ ก็รอตรวจสอบผล นะครับ ว่ามันจะผ่านไม่ผ่าน แล้วก็กลุ่มคนใหม่นะครับ ซึ่งข้อสำคัญครับ คือคุณสมบัติที่ลงทะเบียนเนี่ยเรามาดูกันทั้งกลุ่มคนใหม่คนเก่าจะต้องผ่านคุณสมบัติเหล่านี้นะครับ นี่คือคุณสมบัติที่ต้องผ่าน ข้อที่หนึ่งครับ คือต้องลงทะเบียนแบบรายบุคคล และตรวจสอบคุณสมบัติแบบเป็นรายบุคคลและครอบครัว คือการลงทะเบียนเนี่ยลงทะเบียนบุคคลคนเดียว แต่ว่าเวลาตรวจสอบคุณสมบัติจะดูเกณฑ์รายได้เกณฑ์เงินฝากอะไรต่างๆ ดูแบบทั้งบุคคลและครอบครัว นะ ข้อที่สองครับ ต้องเป็นบุคคลสัญชาติไทย ต้องเป็นคนไทยเท่านั้นถึงจะได้ ข้อที่สาม ต้องอายุ สิบแปด ปีเต็มขึ้นไป อ่า สิบแปด ปีเต็มขึ้นไป ข้อสี่ครับ มีรายได้คนละไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อปี ภายในครอบครัวเนี่ยมีรายได้เฉลี่ยไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปี ก็คือเอารายได้ทุกคนในครอบครัวคุณมาหารเฉลี่ยกัน ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปีก็จะได้ ข้อที่ห้า ทรัพย์สินทางการเงินได้แก่เงินฝากพันธบัตรตราสารหนี้ต่างๆ ต้องไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคน ครอบครัวไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปี เช่นเดียวกันครับ ตรงนี้เนี่ยก็คือตรงๆไปเลย ไม่เกิน หนึ่งแสน บาท นะ สำหรับต่อคน ครอบครัวก็ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปีนะ ก็ไม่ว่าจะเป็นเงินฝากธนาคารเนี่ยคุณลองไปเช็คดูนะครับ และข้อที่หกครับ ต้องไม่มีกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์ หรือที่ดินเกินจากเกณฑ์ที่กระทรวงการคลังกำหนดครับ ตรงนี้ก็มีการกำหนดเงื่อนไขเอาไว้ ผมเคยทำคลิปอธิบายไว้อยู่ คุณสามารถไปดูได้ หลังวิดีโอนี้เดี๋ยวผมจะใส่เอาไว้ให้ครับ ข้อที่หก ข้อที่เจ็ดครับ ไม่มีบัตรเครดิต การมีบัตรเครดิตก็คือจบเลยไม่ได้นะ บัตรเครดิตเนี่ยสำคัญมากๆนะครับ ข้อที่แปด ไม่มีวงเงินกู้บ้านตั้งแต่ หนึ่งจุดห้า ล้านบาทขึ้นไป ก็คือไม่มีกู้บ้านนั่นเอง นะถ้ามีวงเงินกู้บ้านก็ต้องไม่เกิน หนึ่งจุดห้า ล้านนะครับ นะ ต่ำกว่า หนึ่งจุดห้า ล้านได้ ข้อที่เก้าครับไม่มีวงเงินกู้รถตั้งแต่หนึ่งล้านบาทขึ้นไปถ้าวงเงินกู้รถต่ำกว่าหนึ่งล้านเนี่ยก็จะได้อยู่ นะแต่ถ้าเกิดว่าวงเงินกู้รถคุณเกินหนึ่งล้านบาทก็จะไม่ได้ครับข้อเก้า แล้วก็ข้อที่สิบเนี่ยต้องไม่เป็นพระภิกษุ ไม่เป็นสามเณรไม่เป็นผู้ต้องขังไม่เป็นบุคคลที่อยู่ในสถานสงเคราะห์ไม่เป็นข้าราชการไม่เป็นพนักงานราชการไม่เป็นผู้รับบำเหน็จรายเดือน ไม่เป็นผู้รับบำนาญไม่เป็นข้าราชการการเมืองรวมถึงไม่เป็นสสด้วยแล้วก็ไม่เป็นสวด้วยครับตรงนี้นะ หากคุณเป็นไปตามนี้ครับคุณก็จะได้อย่างแน่นอนนะครับเมื่อคุณ ผ่านทุกอย่างตามที่บอกแล้วคุณจะได้รับเงินช่วยเหลือครับจำนวน หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบห้า บาท ประกอบไปด้วยเงินวงเงินค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคคือเงินซื้อสินค้าเนี่ยสามร้อยบาทซึ่งอาจจะมีการเพิ่มด้วยนะแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเป็นอย่างนี้ก่อนนะครับ ก็เป็นเงินสามร้อยบาทที่คุณจะได้เพิ่มเข้าไป นะครับในตอนนี้ก็คือเงินซื้อสินค้าสามารถนำไปซื้อสินค้าร้านธงฟ้ากับร้านที่เข้าร่วมโครงการได้ แล้วก็ที่สองครับคือวงเงินค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะเจ็ดร้อยห้าสิบบาทต่อคนต่อเดือนเป็นค่าเดินทางนำไปเดินทางนะแล้วก็มีวงเงินส่วนลดค่าก๊าซหุงต้มครับแปดสิบบาทต่อคนต่อสามเดือนก็เป็นค่าก๊าซหุงต้ม เอาไปทำอาหารนะครับซื้อก๊าซหุงต้มมาทำกับข้าว ข้อสาม ข้อสี่ครับเป็นมาตรการบรรเทาค่าน้ำประปาหนึ่งร้อยบาทต่อครัวเรือนต่อเดือนก็คือ ลดส่วนลดค่าน้ำนั่นเองนะ แต่ต้องใช้น้ำไม่เกินสามร้อยสิบห้านะครับ ก็จะได้หนึ่งร้อยบาท แล้วก็ค่าไฟเนี่ยใช้ไม่เกินสามร้อยสิบห้าได้ใช้ไฟฟรีเหมือนกับน้ำเลยถ้าน้ำเนี่ยใช้ไม่เกินหนึ่งร้อยก็น้ำฟรีนะครับก็ได้ อันนี้เนี่ยหนึ่งร้อยแล้วค่าไฟก็สามร้อยสิบห้านะครับ รวมเป็นเงินที่คุณจะได้ทั้งหมดครับเป็นสิทธิประโยชน์นะสิทธินี้เนี่ย อันนี้เนี่ยไม่ได้เป็นเงินสดนะครับจะได้เป็นสิทธิ์ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐซึ่งแนวโน้มก็จะใช้บัตรสวัสดิการรัฐที่ใช้บัตรประชาชนรุ่นใหม่เหมือนเดิมนะครับ ก็จะมีเงินสามร้อย เจ็ดร้อยห้าสิบ แปดสิบนะเงินสามร้อยซื้อสินค้าเจ็ดร้อยห้าสิบเดินทางแปดสิบบาทคือซื้อข้าวหุงต้มสามร้อยสิบห้าคือค่าไฟ หนึ่งร้อยคือค่าน้ำรวมเป็น หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบห้า บาท ที่คุณจะได้รับเป็นเงินรายการนี้แล้วจะได้รับอย่างนี้เนี่ยเมื่อคุณผ่านตามเงื่อนไขต่างๆนะครับคุณจะได้บัตรสวัสดิการรัฐสองห้าหกแปด เป็นจำนวนเงิน หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบห้า บาทและได้ไปต่อเนื่องเรื่อยๆตราบใดที่คุณไม่ได้ทำผิดกฎเงื่อนไขโครงการก็จะได้ไปทุกเดือนเมื่อประกาศผลออกมาว่าผ่านนะครับ อย่างไรก็ตามนี่เป็นคลิปที่บอกว่าให้คุณเตรียมตัวไว้นะครับพอมีการลงทะเบียนแล้วเนี่ยการลงทะเบียนเขาจะมีการกำหนดเวลาระยะเวลาที่จำกัดนะครับว่าลงทะเบียนวันไหนเวลาไหนนะแต่คาดว่าจะภายในปีนี้นะครับเดี๋ยวมีการเปิดลงทะเบียนเนี่ยจะมาอัปเดตให้ทุกท่านไปลงทะเบียนกัน เมื่อลงทะเบียนแล้วคุณสามารถรับเงินรายการตามนี้ได้หมดเลยอาจจะมีเพิ่มมากกว่านี้ด้วยซ้ำนะครับก็ขึ้นอยู่กับตอนนี้แนวโน้มว่าจะไปในทิศทางไหนนะ ก็พูดให้ฟังครับถ้าคุณอยู่ในสองกลุ่มนี้แล้วผ่านเงื่อนไขตามนี้ก็จะได้ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบห้า บาทอย่างแน่นอนโอเคนะครับ นี่ข้อมูลสำคัญครับที่มาฝากทุกท่านในตอนนี้ แล้วก็จริงแล้วมีเงินในส่วนอื่นๆด้วยนะที่จะมาอีกในปีนี้นะก็ เดี๋ยวมีอะไรเพิ่มเติมติดตามกันไว้ครับสำหรับนี้สวัสดีครับ